สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER DRAGON ทีนี้ผมก็อยู่ในเกม Senki XD ก็จะเป็น part ที่ 39 นะครับ ถ้าเอ้ย 37 ก็จะเป็น 38 กับ 39 ไปแล้ว เนี่ยจะเป็น part 39 ถ้า เฮ้ย 39 ก็ถ้าผิดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น 37 ก็ต้องขอผิดอีกทีนะครับผม มา มีอะไรเหรอ เอ้า เฮ้ย อะไรหายตัวเนี่ย เอามองซ้ายมองขวา เป็นอะไรเหรอ งงจัง อ้าว รู้สึกว่า เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวขอสู้ก่อน นี่มันตัวอะไรทำหาอะไรกันเนี่ย ช่วยไม่ได้นี่ เดี๋ยวผมจะลองดู จะมาทีเดียวผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ มาทีเดียวเลย มา ตอนนี้อันแรกก็คือท่าไม้ตาย ฟันเคี้ยวเข้าไปเลยเพื่อน โดนเข้าไป เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ตัว อย่ามาใกล้ เจ็บ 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 โคตรเจ็บนะเพื่อน มา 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 โดนเหรอ วัดใส่ดอก โดน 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 โดนกับเพื่อนเหรอ เอาเฮ้ย โดน 2 ตัว นี่ก็โดนกับเพื่อนเฉย มา มา มาตาเรามั่งว่ะ มาทีเดียวก็ช่างนะผม มา จะปิดท่าไม้ตายสุดยอดดูอีกแล้ว นานเข้า โดนท่าไม้ตายเลย โดนเข้าไปอีก โดนท่าไม้ตายทีเดียวจบนะครับผม นี่โดน 3 ไป หุ้ย โดนโคตรแรง โอ้โห พาพับพวกมาด้วยเหรอ อ้าว โดนแล้ว อ่ะ เพื่อนคนนี้ เอา มา อามิเกะ มาช่วยเพื่อนหน่อย โอเค ร้านนี้สวย ไม่โดนทีเดียว โคตรแรง ว่าแต่ฟัด นี่ นี่นายโดนทีเดียวจบ อ้าว โดนเลยนะครับผู้ชม มา โดนเฉยนะครับ เข้ามาดิ แน่จริงเข้ามา เล่นสักเหนื่อยเลย เอาเลยนะ เอา ดูหน้าซึมหน่อยว่าแต่ฟัด โทษทีอาจจะเสียงเป่าของผมเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เป็นยังไงมั่ง ฉันไม่มีอะไรมาธุระกับเธอหรอกนะ โธ่ อย่าเพิ่งใจร้อนไปเลย ใจร้อนเรื่องอะไรของเธอ ก็เธออย่าโกรธเลยสิ อะไรนะ ก็อย่าให้ฉันรับผิดชอบไม่ใช่หรอ ถ้าเธออยากจะทำให้มึงมีสติหน่อย อะไรของเธอเนี่ย ไม่รังเกียจก็มาอยู่กับฉันหน่อยสิ อะไรนะ เป็นอะไรหรอ เปล่าหรอกนะ อย่าใจร้อนสิ ไม่ได้ใจร้อนแล้ว อย่ามาดูถูกกับฉันสิ อ่ะ โอ้ นี่แน่ที่เหมือนตอนเป็นเด็กเมื่อกี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ก็ตอนเป็นเด็กเพราะว่าเราเสียครอบครัวไปไม่ใช่เหรอ อย่ามาดูถูกกับไม่คนไม่ชอบนะฮะ ขอโทษที ฉันไม่ได้โกรธเธอหรอกนะ เข้าใกล้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะโอ้โหดูอะไรนะเข้าใกล้หน่อยสิอ้าวอะไรของพวกเธอสองคนเนี่ย ไม่รู้ไม่ชี้ กลับมาที่โรงเรียนนะผม นี่ฉันมีอะไรถามเธอหน่อยสิ มีอะไรเหรอ คือฉันก็ไม่มีอะไรนะ ก็ต้องมาถามเธอหน่อยสิ ว่ามาสิ ฉันก็ปรึกษาได้ ปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ ก็จะเจอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไม่เคยแน่ใจนะ ฉันก็ใจกับเพื่อนคนนั้นให้ได้สิ เอาเถอะนะ ไว้ใจเถอะนะ ฝากตัวด้วยล่ะเข้าใจแล้วนะ นายด้วยสิ เอาอีกคนนึงก็มาถามตัวผม <laughs> รู้สึกผมไม่พอใจนะผม ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกที เดี๋ยวผมต้องไปลง TikTok ก่อนนะครับ